ฮัลโหลเรียอยู่ไหนอ่ะ โอเคกำลังไปบอกว่าจ้างรอก่อนด้วยนะ กำลังกำลังไปบอกว่าจ้างรอก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวคุยกับบ๊ะจ่างก่อน
โว้วพี่ทัศน์ หัวหน้าหมูมาวะ ครับหัวหน้าหมู
โอ้โห
ครับ
หลับเอ้
เป็นเป็นใครเป็นใครมาสั่งก่อนออกไปเลยหัวหน้าหมูนั่นน่ะไม่ดีเปลี่ยนหัวหน้าหมู
ย พี่เหรอ ไม่ เออ ใครเอาใครเป็นเอาไม่ไม่ไม่ใครจะเป็นต่อเอา
ไม่ดี เออ
ไม่ไม่มีใครรับได้หรอก
หัวหน้าหมูต้องหัวหน้าหม่องครับหัวหน้าหม่อง
มองย้ายหมู่เลยมองย้ายหมู่เลย
ไอ้หมูเลยเหรอ
เออย้ายหมู่
เอาพี่หมองอ่ะ
ไอ้หมูหมูไก่รับไหมอะหมูไก่รับไหม
เลย
เออ พี่หมองพี่หมองพี่
เออ
เอาเอา
เอาเอาหม่อง
<laughs>
พี่หมองพี่หมองพี่หมองพี่
รับรับเขาเล้าเขารับ
เอ้ย
มาอยู่หมู่เขาดีกว่า
น้อง
เออ
เขาเครื่องกว่าดิมี
ไม่
พี่หมองพี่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 หมอง
เงินเดือนให้ด้วยนะมีสวัสดิการค่าข้าวให้ด้วยนะดิ
เอ้ย
พี่หมองพี่
ไม่
เออมีสวัสดิการค่าข้าวให้ด้วยนะ
น้อง ไอ้ฟังพี่
เอา
ถึงใจถึงตัวเราจะไม่อยู่ด้วยกันแต่ใจเราอยู่ด้วยกัน
เอาอีกแล้วเหรอ พี่หมองพี่หมองพี่เอาดี
เออหมู่หมู่นี้มีสวัสดิการค่าข้าวให้ด้วยนะเอาเปล่า
พี่หมองเอาอีกแล้วเหรอพี่ทิ้งอีกแล้วเหรอ
เอ้ย เอ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้งโอเคโอเคข้าจะอยู่กับหมูหมูไก่เว้ยตกลงไหม
พี่ไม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 ่อยู่กับ
ไอ้
เอาหมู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 ดิ
นะ
หมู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 เฮ้ยหมูหมูเสือ
หมูหมูเอาหมูเสือดิไอ้เหี้ย
เสือหรือเปล่า เอาเอาเอาไปหลาย
อ่าโอเคน้อง
เอ้ยมาอยู่หมู่หมูดีกว่าเป้าหมู่หมูมีสวัสดิการด้วยนะ
หมู่แล้วนะ ไม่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 อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยครับไม่ไม่คุณเป็นเนตรนารีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
มีสวัสดิการค่าข้าวด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาสากลแล้วมันค้ากันได้เล่นแต่
ไม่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 มีสากลนะครับ
ไม่ได้มัน
มันค้ากัน
ไม่มีสากล
มันผิดผิด
ได้
ผิดผิดกฎผิดกฎของ
มันผิด
ผิด
ใช่ครับมัน
ลูกเสือ
ผิดกฎข้อไหน
ผิดกฎ มันผิดกฎครับมันนอนเต็นท์เดียวกันไม่ได้เอานอนได้ไหมล่ะนั่นคุณไปเอาหมู่คุณมานอนเต็นท์ผมแค่นี้จบจบ
อืม
แบ่งกันเป็นคู่เลยจบจบเลย
หมายถึงเลียเหรอ
ไม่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 ไปหาหมู่คุณ
อืม
เนี่ยน้อง
มา
อืม
ไม่ไม่ไม่พี่
โอ
อืม
ผมไม่เคยทิ้งพี่อยู่แล้ว
ซีอะนะโอซีอะนะ
ไอ้ซีเดียว
เอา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 
โอซี โอซีอะนะ
เอาดูดูดูมันดิพี่ ไอ้หลับไอ้หลับเดี๋ยวกูปวดจริงไอ้เหี้ยนี่โคตรแรง
มัน มันระเบิดไม่ได้นะเว้ยแต่เราไม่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 พองไงน้อง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำไม้พองมาให้เดี๋ยวไปทำไม้พองมาให้
เออถูก โอ้ตอนไหนอะตอนไหนอะ
กูตี
เอา เอาไม้จิ้มฟันก่อนมาล่ะ หรือจะที่เกียบ <laughs> ที่พอง
ไม่ไม่หลับหลับจกปูนหลับหลับหลับจกปูน
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปคุยกับป้าจางก่อน
ได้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 
โอ้
ได้ได้
ป่าพี่พี่เราเป็นว่าน
ไปนัวอะไรวะ ไปนัวสองคนเหรอ
อะไรนะ
เหนือใครเหนือใครมองไปนัวกันสองคนเหรอ
มันต้องโดนคุณปู่เลยใช่ไหมเนี่ยเอาพี่สลีป
เนี่ยเนี่ย เอ้า
เอาโทษ
เอาแล้ว
เป็นจ่างเป็นจ่างไม่ยอมเป็นจ่างไม่ยอมนะทำอย่างเงี้ย
หมูจริงลูกเสือมาทำอย่างนี้กับเราได้ไงเนตรนารีต้องไม่ยอมจริงเนตรนารีต้องไม่ยอมเปิดตีเลยไหม
เออ เออจริงจริง จริงอ่ะใครเป็นหัวหน้า power ใน ทำเร็วเริ่ม
จริง ไม่ยอมไปเรียก
นี่ไงนี่ไง
อ้าว
หัวหน้าหมู่มาคุยเลยไปไปเรียกหัวหน้าหมู่
คนเดิม หัวหน้าหมูฮะหัวหน้าหมู
จีเนลตะกี้พี่
โหรถเยอะด้วยเนตรนารีเยอะด้วย
เนตรนารีโดนทำร้ายจีเนลจีเนลมายืนแถวข้างๆพี่ต้องให้หัวหน้าหมู่ลูกเสือมาคุย
อืม มายืนข้างๆเลย อืม
ไม่ได้นารีไม่ยอม
แล้ว แล้วใครคือหัวหน้าหมูคนนั้นนะ
ไอเด็กไอเด็กขี้โม้
พี่สลีปต่างจะบอกว่าหมองอ่ะกับเหนือสมุทรอ่ะกระทืบรถพี่ต่างมีเอล
เออ
อ่า
สองแบบคาไมโชอ่ะกระทืบรัว
อ่า
อ้าว
เลย
อ่า
ลูกเสือจะเปิดใช่ไหมลูกเสือจะเปิดใช่ไหมอุ้มเลยไหมเดี๋ยวเปิดการสอบมาอุ้มเลย
เออ ตอนจ่างตอนจ่างไปเติมน้ำมันเอาจริงปะ
เอาแล้ว
เอาเลยปะล่ะ
เออ
เอาเลยปะเอาเลยปะ
เอาแล้วจะหนีไปไหน
ไม่เดี๋ยวรอแค่นั้นแหละเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออยู่นี่แค่นั้นแหละเดี๋ยวมาแค่นั้นแหละ
ไม่เชื่อ ไอ้
เดี๋ยวรออยู่นี่เดี๋ยวรออยู่นี่
โอ้โห
ไอ้ เหนืออยู่ไหนวะ ไอ้เหนือกูโดนเปิดมา
ลำลำลำกำลังไปลำ
กูกูโดนเปิดมาน้อง
เอ้ยกำลังไปกำลังไปไหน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 
เออ เออ
อยู่ไหนอยู่ไหนกลับมาแล้วลำลำเห็นรถอยู่ด้านหลัง
น้องนากูที เออเออเออ เนี่ยกูจะโดนเปิดว่ะเพื่อนจะเดินเปิดว่ะ
มาก็มาค่ะ
นี่ครับ
เลพี่กระหล่ำก็แค่ชื่อแค่นั้นแหละ
จริง
<laughs>
ใครก็
หยามเกิน
สวัสดีครับ
ขออนุญาตกอดโอบแป๊บนึงนะคะ
จริง
สวัสดีครับสวัสดีครับเอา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 ไงนี่เอา
เออเอาไงอะ
หัวได้แย่งหมูกันแล้ว
โอไก่ยามเกิน
คือว่า
ล่ะ
ไม่แต่เขาแต่เขาแต่เขาเอาเอาใบกะเพราเราไปไงเราจะทำผัดกะเพราไง
หม่องเ
เอา
ตอนเราจะนอนอ่ะ
ล
ไอ้วันนี้เอาไงอ่ะพี่อะไรเงี้ย
อืม
ไม่แล้วหม่องเลกับเหนือสมุทรอะที่กระทืบรถพี่สลีปคืออะไร
แล้วแต่หัวหน้าหมู่เลย
อืม
เอ้า
เล่นแบบลับหลังเหรอขอร้อง
ไหนไหนตอนไหน
เออฮะ
โอ้โหทำไมลูกเสือเขาว่าเขาจ่ายกล้ากันหรือเปล่า
ไม่ ลามลาม ลามลาม ลอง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 
ฮะ
ลอง
คุยดิ
ฮะ
ลองลองผู้ชายก่อนเลย
ลองลองลองคุยลอง
ไม่คุณคุณจะมายืน
ว่ามาเลยดีกว่าค่ะว่ามาเลย
คุยถ้ามีปัญหา
คุณเนนารีสลีปคุณจะมายืนแอคงี้ไหมนะครับเดี๋ยวคุณโดน
ไม่
ทำไม
นะครับ
ทำไมกระหล่ำทำไม
โอ้ยทำไมก้มต่ำจังครับ
ถ้าคุณจะทำคุณ
ทำไม
ทำไม
สลีปก็
อ่ะทำไมอ่ะ
กระหล่ำ
ผ่านพวกเราด้วยนะคะ
ทำไมคุณก้มต่ำ
เฮ้ย
ปัญหาหรือเปล่า
จังครับ
ลำลำเฮ้ย
ลามอย่ายอมลาม
ลำลำเฮ้ย
อย่าก้มต่ำครับขอร้องเดี๋ยวโดน
ยอม
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเข่านะครับ
อืมละสวยลำ
อ๋อโหคุณจะเอาลูกพี่เราเหรอ
เออ
เขาบอกเลยว่าจีเนลไม่ยอมอยู่
ลำลำ
ลำนิ่งเฮ้ยล
ลำลำอย่าหลงเสน่ห์ลำ
ไป
เคยโดนหรือเปล่า
ลำลำลำขอขอ
ไม่เคยโดนเคยโดนหมู
ำโอ้โหโคตรหยาม
โอ้โหเป็นไงลูกพี่เรามีท่ออ่ะ
ลำเอ้ ย ลำเอ้
ลูกพี่เรามีท่ออ่ะ
ย
โคตรหยามหมูเสือ
ท่อที
ลำลำ
อย่าพูดมากอย่าพูดมากคืนนี้ไม่ต้องคอไลน์นะ
เอ้า
โอ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เอ้า ไม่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 ยอมอยู่แล้วไม่คอก็ได้อะเดี๋ยวหัวหน้าหมู่
เออเอาดิเอา
เออ
นั่นแหละ
ดิพูดเองนะ
รับจบเองรับ
เอาวะล่ะ
พูดเองนะ
จบเอง
เอา
เออ
โอเค
วะล่ะ
ไม่ง้อได้ง้อได้ไม่เป็นไร
นี่ไม่คิดว่าง่ายขนาดนั้นเลยใช่ปะ
ฮ่า
ไม่เหนือ
ไม่ไม่ได้คิดว่าง่ายเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดูพ่อบ้านตัวจริงเป็นไงเว้ย
อ่า
ไหนไหนไหน
พี่สลิป
ของ
ไหน
มีง
จริงเป็นไงเว้ย
ู
ของ
อะไรนะ
ลำลำลำ
จริงอ่ะ
พี่สลิปมีงู
ของจริงอ่ะ
เอาเอาดูดิ
ของจริงมันเป็นไงเว้ย
อะไรรีอาจะเอาจริงเหรอจะโทรหาคนนั้นจริงเหรอ
ฮัลโหลครับ
เอ้ยพี่ลีอาไม่เอาเดี๋ยว
ได้ครับ
เอา
เขาร้องไห้
ดูดิเอา
เอาแล้วเหนือ
ลีอ
โอ
เอ้ย
าไม่เอาดีไม่
อยู่ไหน
้
เอาดี
อ่ะ
เกิน
เดี๋ยวเขาร้องไห้หรอกโธ
ดูดิ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลีอาเสร็จรอตรงนี้เดี๋ยวไปหาครับ
่
ไม่น่า
ดูดิ
โอ้
ใช่วะไม่น่าใช่วะ
ดูดิ
เขาร้องเขาน้ำตาซึมแล้วพี่ลีอา
เอา
เขาไปหา
ดูดิ
ว่างค่ะว่างวันนี้ไม่เอาว่างถึงเช้าเลย
โอ้โห เป็นไง
ล่ำล่ำล่ำ
ลูกเสือหรือจะสู้ความ
พี่พี่
เอาแล้วไอ้เหนือไอ้เหนือสาวสาวแล้วสาวไม่ช่วยแล้ว
ลองลอง
แล้วจบแล้ว
ลองลองดูด้วยลอง
งั้นงั้นงั้นรออยู่ตรงนั้นนะคะพี่ขอบ
จำนวนเนตรนารีก็เยอะกว่าแล้วขอโทษ
เดี๋ยวพี่ขอบรอที่นั่นนะคะเดี๋ยว
ดูดิ
ไปหา
หลับเว้
เอารอเสร็จธุระก่อน
ย หลับหลับหลับ
ต้อง
โอ้จริง
ไม่ต้องร้องไห้
เฮ้ย
ใจมาหลับ
โอ้โหเขามาเพิ่มป่ะ
ได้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 
เขาเรียกกำลังเสริม
ปะ
โอ้
เนตรนารียืนต่อแถวเลย
ตัง
เอางี้สองหนึ่งพี่พี่ว่าไหวไหมสอง
ไหวไหวไหว
ไหว
ซ้ายขวา
ไหว
แค่เดียวคนเดียวก็จัดไปสองแล้วครับ
โอ้ย
จริง
พี่ด้า
จ๋า
พี่ด้านอนกี่โมง
พี่ด้านอนหกโมงเช้าค่ะ
เออพี่ด้าจะไปไหนไหมคะ
พี่ด้าจะไปทำงานค่ะ
โอ้ยพวกหนูกำลังจะชวนกันไปทำอะไรที่แบบสาวๆอยากทำอยู่เลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
ปาร์ตี้บิกินี่
ไปไหม
ใช่
ไป
เออ
ลูกเสือห้ามเข้า
มันต้องเป็นพี่ด้านำนำทัพนะต้องพาหนูไปแต่งตัว
เสือห้ามเข้า
เอา
นี่นาลีอ่ะเขาเรียนแค่ไอ้ปฐมพยาบาลไม่ใช่เหรอ
จริง
อันนี้คอร์สพิเศษจัดขึ้นมาเอง
ก็นี่ไงเราจะไปปฐมพยาบาลให้ลูกเสือหมู่ห้าไง
ไฟไม่
ใช่
ไง
มันไม่ได้
แล้วแล้วหมู่นี้ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
การละเล่น
ไม่ไม่
ไม่
ไม่จับคู่กันไปอยู่แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้หรอกมันทำอย่างนี้ไม่ได้
เออ
ป้าจ่าง
ไม่ไม่ไม่จ่าเขาจับคู่ให้แล้วอ่ะ
ป้าจ่างนัดลูกเสือหมู่ห้าไว้หรือยัง
ไม่ได้หรอก
ยังไงนะ
นัดลูกเสือหมู่ห้าไว้หรือยังเราจะไปปฐมพยาบาลเขาไง
ไม่ หนึ่งหนึ่งต่อสองไหวไหมเอ้า
เราดันไปได้วอลเนี่ย
ไหวเหรอ
ไหว
เอาดี
เสือหมู่ห้าวะ
ไม่ไม่
เราดันไปแล้วนะ
ไม่และที่มาถีบรถฉันน่ะทำยังไง กดคุกเข่ายังทันนะตอนเนี้ย
ผมไม่คุกเข่าให้ใครครับ
ไม่ไม่ตามจ่าตามจ่า
ผมไม่เคยคุกเข่าให้ใครครับแค่นั้นแหละ
กดคุกเข่ายังทันนะ
ผมไม่เคยคุกเข่าให้ใครแค่นั้นแหละ
จ่ามาจ่ามาละจ่ามาละ
จ่าจ่าไม่
จ่านี้
ค่ะ
ไม่ใช่จ่านี้พี่
ไม่ลูกเสือประเทศไหนเนี่ย
ตามตามตามจ่าพี่โนเนียมาหน่อย
เนี่ย
ตาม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 จ่าโนเนียมาหน่อย ไม่ต้องตามต้องตามจริง
ต้องตามจริงต้องตามจริง
พี่คะพี่คะ
ไม่ได้ไม่ได้ยอมไม่ได้จริงกันเนี่ย
คืนคืนนี้เราจะทำกับข้าวอะไรดีอะ
นั่นน่ะสิ
พี่จ่าโนเนียครับอยู่ไหนครับจ่า
ทำยำลูกเสือไหม
ยำ
จำลูกเสือ
ผู้ชายผู้ชายไปฝั่งนู้นค่ะ
เสือร้องไห้
จ่าโนเนียอยู่ตู้ใช่ไหม
เสือร้องไห้ก็อร่อย
เหรอ
คุณ
จ่าจ่าพอจะมาว่างที่บางนาสักแป๊บนึง
ดีนะคะ
อยากโดนยำอะครับ อยากอยากโดนยำอะครับ
เนตรนารีบูไก่เขา
ค่ะ
ปาร์ตี้เลย
เขาแบบผิดกฎผิดกฎครับจ่า
จริงจริงจริงบอกว่าลูกเสือแบบหัวหน้าลูกเสือหมู่ห้าเรียกพี่บอกไปเลย
จะแต่ บิกินี่อ่ะ
จริง
เนี่ยนาลีอะพี่
ปาร์ตี้รอบ
ได้เลย
ไฟไม่รู้จักหรือไงเนี่ย
เจบอกบอกรีบมาเลยพี่
เขากำลังมาหนึ่งทีถึง
ตามตามตามไม่เดี๋ยวผมตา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 มพี่ตั๊ดด้วยจ่าตั๊ดจ่าตั๊ดแป๊บนึง
นะ
จ่าทัด
แล้วทำไมต้องใส่บิกินี่รอบกองไฟอ่ะ
เออ
อ้าวการแสดงครับ การแสดงครับ
เออ
วันนี้เราแสดงระบำชาย
ก็คือร้อนก็ร้อนอยู่แล้วยังจะใส่บิกินี่
ไม่เดี๋ยวเราไปแอบดูให้นั่นแหละ
จ่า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 ตั๊ด
ไม่ได้เอาตัวเราไปเผากองไฟซะหน่อย
สู้หน่อยเว้ยแม่บ้านเคสยังไง
ใคร
เวลาไปชายหาดใส่เสื้อกันหนาวไปหรือไงโทษที
เออ
จ้าจ้ารีบกลับ
โอ้แต่มันก็ผิดกฎ
หรือเปล่า
มันผิดกฎ
เออมันผิดกฎมันผิดกฎเขาไม่ให้ใส่ชุดโป๊เปลือย
จ้าเร็ว
เข้าค่าย
ใครเป็นคนตั้ง
ตั้งกฎนี้ร่างกายของเรา
เลยจ้า
ไม่ได้อะ
แล้วมัน
ไม่ไม่จ่ารีบมาก่อนได้ไหมมีปัญหาจริงจ้า
จ่าไหนวะตำรวจมาคุมเหรอ
ปัญหาใหญ่เลย
จ่า
เรื่องด่วน
จ่าตันมาแล้ว นี่จ่าปีเตอร์ด้วยเขาอยู่ฝั่งเราเขาอยู่ฝั่งเราพี่
ไม่ มีกฎใดๆทั้งสิ้น
ตามจ่าปีเตอร์ละ สุดด้วยดิคนเนี้ย
อย่างนั้นเหรอ
ตามด้วยสุดสุดสุดคนนี้สุดจริง เชื่อผมตามคนนี้มาไงก็ไหว
ไม่แต่แต่ไม้พองเราเหลืออันเดียวนะ
ไม่ไหวไหวไหว
ไม่ไม้พองอันเดียวก็ไหวแล้วนี่นาลีก็ร่วงหมดอ่ะถ้าแบบ นี่จริงอ่ะ
เล่นนาลีประชุมแป๊บนึงฮะ
ต้องเอา
ตามจ่าปีเตอร์แป๊บนึง เนี่ยดูดิอยู่ถึงขั้นประชุมเลยอ่ะ
นี่ยุวกาชา
นี่แค่โทรนะเนี่ยนี่แค่โทรนะเนี่ยนี่ถ้าเข้ามาจะขนาดไหน
เราไหวปะเราไหวปะน่ะห้าหกคน
ไหวชิว
แล้วจ่าเนี่ยมาแล้วก็รู้เปลี่ยนเกม
จริง
เฮ้ยเขาควักละเขาควักละเนี่ยเฮ้ยเขาควักละเขาควักละทองเลย
แปลกละ
ไม่คือคืออยู่เนี่ยไม่มีอาวุธสักคนไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย สวนสวนสวนพี่ต้องสวนต้องสวนลำลำลองลอง
ไอ้เหี้ยสภาพไม่มีอาวุธสักองค์
อย่าแย่งอย่าแย่ง
นี่นาลีเหรอนี่นาลีเหรอ เชี่ยบัมบัมบัมนี่นาลีเหรอผมไม่เคยก้มหัวให้ใครครับโทษที
มาแล้วไปช่วยแล้วไม่ต้องห่วงน้อง
หัวหน้าหมู่หัวหน้าหมูต้องแบกนะหัวหน้าหมู
แบกอยู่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 
จบนี่ไปเปลี่ยนชุดเนี่ยนาลีด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยจ้า
เฮ้ยเฮ้ยกูจะ เนี่ยนาลีเขาลุมผมพี่เฮ้ยตายตายตายดึงตายดึงเอาไอเดือตาย
อะไรวะ
โอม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 ตายเลยตายตายตาย
เฮ้ยซ้อมเหรอ
โอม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 ไปไปไปขึ้นรถ ไปไป
โอ้ยเชียร์เราลุ้นไม่ได้ล็อก เราลุ้นไม่ได้ล็อกไอ้เหี้ย
โอ้ลูกเสือแต่ก็ได้แค่ชื่อพี่หม่องอยู่ไหนอะหม่องอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้เอง
เอาจริงเหรองั้นเดี๋ยวเก็บรถกัน
ไหนอะคันไหนคันไหนว่างอ๋อ
สภาพไอ้เหี้ย
สวนนุกสวนนุกสวน
เอา
สวนสนุกสวนสนุกสนุกสวนสนุกสวนสนุกสวนสนุก
อ้าวเพื่อนอยู่เนี่ยเพื่อนอยู่เนี่ยคนหนึ่งอ่ะเพื่อนอยู่นี่คนหนึ่งอ่ะเอาไง
พี่ตัดพี่ตัดพี่ตัดเอาแล้วพี่ตัดเอาแล้ว พี่ตัดเอาแล้ว
เอาไงดีวะ ได้จ่างจ่างจ่างยังมือว่างเหรอ พี่ได้พี่จ่างขับไหม
สภาพ สภาพเอ้าแล้วมาอยู่นี่ได้ไง
สนุกก่อน
เอ้า
เดี๋ยวค่อยไปตามพี่ด้า
ไปสวนสนุกกันนะ ได้ค่ะบอส
ไปสวนนุกไปสวนนุก
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะครับ
ไปสวนนุกเลยไปสวนนุกเลย
พี่เตอร์มาวะ
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะครับ
เปลี่ยนใจแล้วครับน้องอย่าพูดตายแล้วอย่าพูดครับตายแล้วอย่าพูดครับ
เออ เฮ้ยแก๊งเออที่อื่นมีสี่คิง เอ้า ศพหลุด ศพหลุด ศพหลุดเว้ย ศพหลุดเว้ย ศพหลุด <laughs> ไอ้เหี้ยเหนือโดนมาบอสอะเดี๋ยวดูเหนือแล้วกัน ไอ้เหนือโดนนะ ไอ้เหนือโดน ไอ้เหี้ย เขารู้ป่ะนะว่าศพหลุดอ่ะ เขารู้ป่ะน่ะ <laughs> เขารู้ป่ะนะว่าศพหลุดอ่ะ
ไอ้อันนั้นพี่ใครเนี่ย
ศพหลุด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 
เรียกหมอยัง
ยังไม่เรียกยังไม่เรียก
โอเคโอเคดี
เอาเออลืมเรียกว่ะ
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก
ไปไป ต้องเช็คตลอดด้วยแล้วศพอยู่ปะวะ
เนี่ยเดินกลับมาที่เดิม
เออว่ะไม่อยู่ที่เดิมเหรอ
เย้ย
โอ้ยจริง
สภาพลืมบอก
โคตรบุกเลย
เฮียศพหลุดเฉย
เดี๋ยวผมไปมาแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ
มีคนโทรมาว่ะ
ยาเปล่า
ฮัลโหลพี่ภูมิ
เออคราวนี้ห้ามโกรธเขาอีกนะ จุ๊บจุ๊บเอ้า เนี่ยดื้ออะ
ย้อนพี่
ไปยังวะ
มายังทะเลแล้ว
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นปะยังอยู่เดี๋ยวบาสจัดการเองค่ะพี่นุ่นเนี่ยอยู่แถวแถวบางนาเดี๋ยวน่าจะกลับบางนา กำลังเป็นอ่ายุวกาชาดเนตรนารีอยู่ฮะ
ไอ้หม่องโดนปะวะ
เล่นกันน่ะเล่นเปล่าเล่นไหมแค่ตอบตอบว่าเล่นกับไม่เล่นแค่นั้น ถ้าเล่นเดี๋ยวจะไปหาเลย
<laughs>
ไม่เอาไม่ให้ดูให้พูดว่าจะเล่นหรือไม่เล่น
ข ขนมตรง
ไม่เล่นหรือไม่เล่น เล่นก็เหมือนเล่นจ้ำจี้มะเขือปอกแปะไงตามภาษาแบบเล่นนารีไง
<laughs>
อ่ะอยากโดนอ่ะอยากโดนเล่นเล่นหรือไม่เล่นใช่โดนแน่นอนถ้าเล่นอ่ะไม่ไม่ใช่สักหน่อยพี่คิดอะไรของพี่เนี่ยไม่ไม่พี่พี่เล่นใช่ไหมส่งโลมาให้หน่อยส่งโลมาให้หน่อย
เอ้า เอ้าทำไมมาอยู่ตรงเนี้ยอะ
อ๋อ โอเครอนะรอนะโอเคนะ
ฮัลโหลว่าไงเดียเอ้าบ๊ะจ่างทำไมกระหล่ำอยู่เนี่ย
ใช่พี่จะเอาโลลงน้ำเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหนลงน้ำไปแล้วกดหมอด้วยนะกดหมอด้วยนะ
ลูกเสือเรา
โอเคโอเค
ไหลไปแล้ว
ไหล
เอา
พี่
ไหลไปแล้วอะไรยังอยู่นี่อยู่เลยวันนี้ก็ได้ช่างมัน
พี่
<laughs>
พี่ไปปล่อยปล่อยก็ได้ไปเอานี่ไงเรียกเรียกหมอด้วยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปไปเล่นจับจี้มะเขือปอแปะกับพี่นีเนื้อต่อไป <laughs>
ต่ำยังไม่ลงน้ำนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เออปล่อยไปเลย
สิบบิตครับพี่ไม่เป็นตังขอบคุณครับเลิฟๆครับขอบคุณครับ